โอเคนะครับผมนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเหมือนเดิม AiMawin นะแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบ ชั่วโมงในแบบ Toilet Tower Defense โดยที่ผมไม่เริ่มจากอะไรเลย เริ่มต้นจากศูนย์ไปสู่เทพ ผมจะเจออะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็เลยเดี๋ยวผมมาสร้างรหัสกันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมคิดว่ารหัสนี้เนี่ยคนชื่ออะไรดีท่านผู้ชม ผมคิดว่ารหัสนี้เนี่ย ควรชื่อว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดีไหม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับฉัน อันนี้ดีไหมท่านผู้ชม คิดว่าชื่อนี้ดีไหม ดีไม่ดีไม่เป็นไร ผมสร้างไปแล้ว ยังไงก็ต้องดีนะท่านผู้ชมนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปสร้าง แล้วเราไปเริ่มเล่นกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา let's go กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมมา เราไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะ ไปกันเลย แต่ตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเริ่มจากสปิเกอร์แมนเพียงแค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ยมันมีอีเวนต์เบสบอล มันเป็นการค้นหาลูกบอลตามจุดต่างๆใน map ซึ่งถ้าเราค้นหาครบสิบห้าเนี่ย ก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าตัว Legendary Sand Wizard นะท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวว่าเราเนี่ยจะมาตามหาเจ้าลูกบอล สิบห้า ลูกกันดีกว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่เราหาตัวละครได้ในช่วงอีเวนต์ตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการหาเจอลูกแรกพอดีเนี่ยเจอลูกแรกเลย เดี๋ยวเราทำตาม quest ต่างๆมากมายนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้บอลมาในจำนวนหนึ่งแล้วจากที่ผมเดินไล่หาตาม map ต่างๆนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เจอบอลที่อยู่ในแสงไฟแต่ว่าตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นมันนะ มันซ่อนตัวได้อย่างเนียนๆมากๆจนผมมองไม่เห็น ในขณะที่ผมกำลังมาอยู่เนี่ย หาบอลก็มีคน trade มาหาผมนะ ผมก็เลยทักทายเขาได้ไปว่าสวัสดีกับเขาไป เขาเอารัดแฟนแมนมาโชว์ผมนะตัว exclusive ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสบอล ตัว epic หรือตัว legend หรือตัวระดับ rare uncommon แล้วก็ตัว common ทั่วไปเนี่ย ก็เลยถามเขาว่าฟรีไหม ผมเป็นผู้เล่นใหม่ ผมก็กด ready รอเขา แล้วหวังว่าเขาจะให้ตัวละครผมฟรี ถ้าเขาให้ตัวละครผมเซตนี้ผมฟรีเนี่ยผมจะมีแรงตั้งต้นได้ แต่เขาก็เริ่มเอาตัวออกทีละคนทีละตัวสองตัวแล้วเขาก็ยกเลิก trade ของผมไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเสียใจมากๆ แล้วก็มีคน trade มาใหม่หาผมอีกทีนึงรอบนี้เนี่ยเป็นพระคนไทยเขาเอาไซทีคอกแมนมาให้ผม ผมก็เลยสวัสดีทักทายเข้าไปถามว่าฟรีไหมผมก็เลยพูดว่า I'm new player เนี่ยใส่เขา เขาเหมือนได้ยังไม่อ่านแชทผมเพราะเขาอ่านแล้วเขาก็ปฏิเสธทันที ต่อไปเนี่ยก็มีคนนี้ trade มาหาผมเพื่อกับซานต้าของเขา ซึ่งผมก็เลยกด accept รอไป แล้วเขาก็ปฏิเสธนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังหาไข่ต่อนั่นแหละ ก็มาเช็คว่าตอนนี้ผมได้มาหกใบแล้ว จากประมาณสิบห้าใบแล้วเขาก็กลับมา trade ผมอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เขาได้เขาก็ส่งซานต้ามาให้ผม ผมก็กด ready รอไป เขาบอกว่าเขาจะให้ซานต้าผมมาใช้ แล้วเขาก็บวกให้ผม ผมบอกให้ผมบวก ผมก็เลยบอกว่าผมไม่มี เพราะผมเป็นผู้เล่นใหม่ ผมมีแค่สปิเกอร์แมนตัวโง่ตัวหนึ่งเท่านั้น เหมือนเขากำลังพิจารณาอ่านข้อความของผมอยู่ แล้วเขาถามว่าทำไม แล้วเสมอเขากำลังดูถูกเหยียดหยามผม และบอกว่าผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เขาบอกว่าเขาไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ซึ่งผมอยากจะผมโกรธมากๆ ผมโดนดูถูกเหยียดหยาม โดนดูถูกทั้งที่ผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่ถึง สิบ นาที แล้วผมก็โดนปฏิเสธ trade แล้วเขาก็ trade มาใหม่ เพื่ออะไรเขาก็ส่งเจ้า Camerawoman มาเขากด ready ไปเพราะคิดว่าเขาน่าจะให้ผมฟรี แล้วเขาบอกโอเค แล้วเขากดยกเลิก trade แล้วก็ trade ผมมาใหม่ เหมือนเป็นการจะกลั่นแกล้งผม ผมไม่พวกผมไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมาก แล้วผมก็โมโหแหละในใจแต่ผมทำอะไรไม่ได้ ดูการกระทำของเขาสิครับท่านผู้ชมนะ ก็แบบก็เทเทลบลบเทเทยกเลิกเทเทยกเลิกเนี่ย ให้กับผู้เล่นใหม่นี่ถือว่าทำร้ายจิตใจผู้เล่นใหม่เป็นอย่างมากเนี่ยอย่าไปทำตามยิ่งอย่างนะท่านผู้ชมเนี่ยเขาใกล้จะแล้วก็ขำใส่ผมอีกเนี่ยอ้าฮ่าฮ่าฮ่าขำใส่เนี่ยพอมาศูนย์จุดศูนย์มีเขาก็ให้ตัวผมมาแล้วผมก็ได้ตัวละครแรกเป็นเจ้า Camerawoman มา ซึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่ประมาณหนึ่ง gem ก็ยังไม่รู้ว่าตีมูลค่าได้ไหม ผมก็เลยทำการไปตามหาไข่ของผมต่อ เพื่อที่จะได้ครบสิบห้าใบเพื่อที่จะได้เอา wizard ตัว legendary มาใช้ในการทำมาหากินเรื่องต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาตามหาไข่กันต่อเลยดีกว่า ผมคิดว่าเนี่ยผมไม่ต้องเมื่อยหาไข่เลย ถ้าผมสามารถเอาเงินเนี่ยมาซื้อตัวละครในร้าน Fz Shop ได้สำหรับใครที่ตามหาตัวละครทุก map ในเกมเนี่ยมีขายนะ Toilet Tower Tower Defense หรือ map อื่นๆอีกมากมาย ไปตามกันได้ที่คำอธิบายเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมหาไข่ได้มาจำนวนปริมาณหนึ่งแล้ว จากในล็อบบี้อะเนาะซึ่งผมก็เจอกำลังเจอเจ้า Red Beast Ball แล้วผมคิดว่าผมน่าจะไป Trading Plaza ต่อเพราะว่าไข่ในล็อบบี้เนี่ยผมเก็บมาหมดแล้วนะท่านผู้ชม ต่อไปเนี่ยต้องมาอ่านกันก่อนว่าทุกที่เนี่ยมีตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็เจอลูกแรกแล้วอยู่บนหญ้าสีเขียวเนี่ยก็เลยกดคลิกเข้าไป ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราตามหากันต่อดีกว่า อีกใบหนึ่งเนี่ยผมเห็นอยู่ตรง trade ตรงนู้นนะนะ ผมก็เลยเดินเดินไปเอาไข่นะครับเลยเดินไปกดเอาไข่เพราะเราขาดอีกแค่ไม่กี่ฟองเนี่ยเราก็จะได้ตัว Legendary เนี่ยมาตั้งต้นแล้วแล้วขาดอีกประมาณสามฟองเท่านั้นท่านผู้ชม ผมก็เลยตามหาไข่ ซึ่งผมเห็นอยู่ประมาณว่าแถวนี้จะต้องมีแหละ ก็เดินต่อไปเดินรอบ map ไปเรื่อยๆ เดินไป เดินไป แล้วก็ walking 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 แล้วก็ running ผมเห็นไข่ข้างบนนะสองฟองหรือเปล่า ผมก็พยายามกระโดดขึ้นไปหยิบนะแต่ว่ากระโดดไม่ได้ผมก็ต้องปีนขึ้นไปหยิบผมเก็บได้ฟองหนึ่งนะท่านผู้ชม ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาไข่กันที่อื่นกันต่อ ที่อื่นเนี่ยอีกที่หนึ่งเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้นท่านผู้ชม มันอยู่ตรงนู้นฟองหนึ่งเนี่ยตรงนั้นนะที่ซ่อนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ แล้วก็ข้างบนต้นไม้อันหนึ่งผมเก็บไปแล้วอีกหนึ่งฟอง แล้วก็ได้อีกหนึ่งไข่นะ มันไม่ใช่ไข่ มันคือลูกบอลผมพูดผิด ผมพูดผิดมาหลายรอบแล้วเนี่ย ขออภัยด้วยจริงๆ เสร็จแล้วเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้หาตัวละครอย่างรวดเร็วมากที่สุด โดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียแรง เอาตัวละครพวกนี้เนี่ยไปตั้งต้น โดยที่เราเนี่ยจะทำการขอตัวละครจากเซิร์ฟเวอร์ คิดว่าจะมีคนใจดีให้ผมไหม สักตัวสองตัวก็ยังดี ถ้าให้ฟรีมาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะผมจะได้ตั้งต้นได้ ผมก็เดินไปเดินไปขอเหมือนจะไม่ได้ผล ผมเลยคิดว่าการ trade แบบสุ่มเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบดีที่สุดแล้ว ผมก็เลย trade ทุกคนไป แต่ว่า free unit please ขอ unit ฟรีได้ไหมรอเขาตอบกลับมานะ ถ้าเขาให้ตัวละครผมฟรีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมจะได้มีตัวละครไปตั้งต้น นี่เขาให้มาแล้วตัวหนึ่งเนี่ยตัว Sparker Cameraman ในตัวจากกล่อง Festival นะ ก็ได้มา หนึ่ง ตัวฟรีๆ ตัวอาคันมอน ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ดีกว่าสปิเกอร์แมนราคาเท่ากันนะ แต่ว่าระดับเนี่ยแตกต่างกันนิดนึง ก็ถือว่าใช้ในต่างใช้ในเริ่มต้นได้เป็นอย่างดี แต่เรามาดูมูลค่ากันว่ามูลค่าแต่ละอย่างที่เราได้มาเนี่ยจริงๆเจ้าแซพิศาจเนี่ยตัวตัว Legendary เรามีค่าแค่ ยี่สิบ gem เองท่านผู้ชมว่ามันน้อยมากๆกว่าถ้าเราจะมาขายเนี่ย ยี่สิบ gem ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้ออะไรไม่ได้เลยใน Toilet Tower Defense ต่อไปผมก็เลยไล่ trade ทุกคนต่อเนื่องไปไล่ trade เจ้าคนนี้เนี่ยหน้าหล่อชื่อ Yes แล้วก็ชื่อคันภูวดี ผมเดาว่าจะเป็นคนไทยนะ ก็เลยขอตัวละครเข้าไปเพื่อเขาจะให้ผมไหมเฮ้ยเขาให้ตัวละครผมมาสองตัวเป็นตัวระดับ epic ก็คือตัวนาฬิกากับตัวเฮลิคอปเตอร์จากกล่องสุ่ม ก็เลยขอบคุณเขาไปเพราะเป็นพระคุณอย่างยิ่งมากที่ทำให้ผมมีตัวละครใช้ มีตัวละครใช้เพิ่มมากขึ้นแล้ว จากตอนแรกผมมีแค่หนึ่งตัว ตอนนี้ผมมีหกตัวแล้วท่านผู้ชม ผมสามารถเลือกตัวละครได้แล้วว่าผมจะเอาตัวละครไหนไปลงไปฟาร์มฟาร์มเหรียญ ผมก็เลย trade ต่อไปเนี่ยไอ้หน้ายิ้มคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนใจดี หน้ายิ้มคนนี้เนี่ยให้ก้อนเก่ามา ก็เลย free unit please เขาก็บอกว่า trade ก้อนเก่าแบบว่าลายเซ็นแต่เขาก็ปฏิเสธผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลย trade ไล่ trade ทุกคนครับ ที่ผมพอจะ trade ได้ผม trade หมดเลย โดยที่ไม่สนว่าเขาจะสนใจหรือไม่สนใจผมด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นสิ่งที่แย่ว่าเขาปฏิเสธผมไปแล้ว ผมก็แอบเสียใจ ผมผมโดนปฏิเสธความรักจาก Toilet Tower Defense ไม่มีใครใจดีกับผมเลย ผมก็เลยบอกคนนี้ไปว่าในชื่อด้วยความที่เขาหล่อเหลา taste ดี ตัวสีขาว แล้วเขาปฏิเสธผมเช่นเคย ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ผมก็ทำการ trade ทุกคนนั่นแหละครับอันนี้ครับ Y D สาม สี่ ห้า เจ็ด สาม ก็บอก free unit please I'm new player บอกไปอย่างนี้ เขาจะตอบรับผมกลับมาไหมหรือเขาจะไม่ตอบรับนะ นี่ครับผู้ชมเขาให้เจ้า ที วี Man มาหรือเปล่า แล้วเขาก็ให้ตัว Cameraman มาอีกตัวหนึ่งเขาให้มาตั้งสองตัวเนี่ยท่านผู้ชม ยอดไปเลยท่านผู้ชมตอนนี้เรามีตัวละครเพิ่มมาอีกสองตัวแล้ว สุดยอด Oh my god it's so amazing เป็นไง สุดยอดไหม สุดยอดครับ ผมก็ได้ทำ trade ไปเนี่ย เจ้ามนุษย์ตัวเขียวเนี่ย Mister Fisherman Fisherman Friend หรือเปล่าเนี่ยเป็นโฆษณาไทย ไม่ใช่ นะพี่ unit พี I'm newbie เขาก็ปฏิเสธผมไปเช่นเคย ผมก็เลย trade ไปคนใหม่ คิดว่าเขาอาจจะให้ผมหรือเปล่านะ ต้องให้ผมแล้วแหละ ผมเลยบอก free unit please กับคนนี้เป็นคนอะไรเนี่ยประเทศธงหมวกอะไรจำไม่ได้ แต่ว่าเขาอาจจะให้ผมนะ เขาเอา god เก่าออก แล้วเขาก็ให้ Alarm Clock Man มา เป็นความหลัง ขอโทษ ความหลังอะไร ความหวัง เล็กๆน้อยๆ เฮ้ยเขาให้ตัว epic กับผมมาสามตัวแล้ว common อีกสองตัวท่านผู้ชม ผม oh my god เขาให้ตัวละครมาเยอะมากนะครับ เยอะสุดๆ ท่านผู้ชม ห้า ตัวละคร แล้วก็แถมเจ้า feature ตัว mythic มาอีกตัวหนึ่งสุดยอดเลยท่านผู้ชมเขาให้ตัวละครผมมาเยอะ มากๆ แบบเยอะสุดๆไปเลย แล้วผมก็ได้ตัวละครเพิ่มมาเป็น สิบห้า ตัวแล้วนะตอนนี้ ผมมีตัวละครมากพอที่จะนำไปตั้งต้นได้แล้วท่านผู้ชม บอกโหแบบว่าแบบดีครับ อันนี้ดี ผมได้ตัวละครไปตั้งต้นแล้ว แล้วผมคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะไปฟาร์มมาหลังใหม่อะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมลองขอคนเพิ่มอีกสักคนสองคน ถ้าเกิดได้มาเนี่ย ก็จะได้ตัวละครเพิ่มมาเนี่ย ผมเจอหนุ่มสาว แม่สาวสวยคนนี้เนี่ย เขาอาจจะให้ตัวละครผมมาดีๆสักตัวสองตัวก็ได้ เขาไม่ให้ตัวละครผมมาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาอีกสักคนนึงเนี่ย คนนี้ใครบอยไม่รับ trade อีกคนนึงก็อยู่ใน trade ผมมันเช็คราคาของแต่ละอย่างสักครู่หนึ่ง ท่านผู้ชม ตัวฟาร์มที่ราคาต่ำที่สุดตอนนี้ที่ผมจะหาได้คือ สองร้อยสี่สิบห้า gem แน่นอนว่าการที่ผมจะได้ สองร้อยสี่สิบห้า gem นี้เนี่ยผมจะต้องไปหาตัวละคร ซึ่งการที่ผมคิดว่าการที่เราจะได้ gem เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสุ่มมาจากตู้สีแดง และตู้ที่ผมควรจะสุ่มที่สุดก็คือตู้แอตโตกันกับตู้อัปเกรดไททันคาเมล่าคือตู้ก๊อตเก่ากับตู้แอตโตกันนั่นแหละนะ ก็น่าจะเป็นสิ่งเป็นตู้ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสำหรับตู้เงินที่ผมจะนำมาสุ่ม เพื่อนำตัวเนี่ยที่สุ่มได้มาขายเป็น gem และเราจะได้มีอะไรมาตั้งตัวกัน สำหรับตัวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเอาไปลงโหมด เพื่อหาฟาร์มตังมาเล่นในคลิปหน้า เพื่อที่คิดว่าแบบว่า เรามีเงินแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเล่นอันนี้กันดีกว่า โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับ อี พี หน้าเนี่ยถ้าอยากให้มีก็กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บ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 หมัว